สวัสดีครับ ผมพีจากช่อง TGX นะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Jurassic World Alive นะครับ EP ที่ 2 และในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้า ไอนิโอเซราทอปนะครับ เป็นไดโนเสาร์สามเขานะครับ ในตระกูลผู้มีเขานะครับผม ระดับ common นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับ ลักษณะเด่นเลยนะครับก็คือไอนิโอซอรัสนะครับผม จะมีเขาหรือนอตรงที่จมูกนะครับ ที่จะมีลักษณะโค้งงอนะครับ คล้ายกับตะขอหรือไม่ก็เคียวนะครับ เป็นไดโนเสาร์ระดับ common นะครับ เป็นไดโนเสาร์ประเภทแท้งด้วยนะครับ สายแท้งเลยนะครับ เลือดเยอะนะครับ แล้วก็ เกราะหนานะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ เพราะว่า มันทำอะไรเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ดูค่า status <laughs> ทุย status กันนะครับ ก็เลือดค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ damage ก็ค่อนข้างน้อยเลยนะ ถ้าเป็นพวกเลเวลต้นๆเนี่ย speed 110 นะครับ ปกตินะ แล้วก็มีเกราะด้วยนะครับผม 15% โอกาสติด critical 5% นะครับ มาดูที่ skill นะครับ skill แรกนะครับผม Resilient นะครับผม Strike skill นี้นะครับผมก็จะมีทั่วๆไปนะครับผมสำหรับพวกตระกูลมีเขานะครับผม skill นี้นะฮะเป็นการโจมตีธรรมดา แล้วก็ยังสามารถนะครับผม ล้างสถานะนะฮะ ลด damage ด้วยนะครับ แล้วก็ ล้างสถานะ dodge ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ dodge คือ skill ที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ หรือว่าเราเนี่ยที่มี skill dodge เนี่ย สามารถ หลบหลีกได้นะครับผม คือจะทำให้เราโดน damage น้อยลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถลด speed ได้ด้วยนะครับผมใน skill เดียวกัน แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับผม heal ไอนิโอซอรัสนะครับผมจะสามารถ heal นะครับผมแล้วก็ ลบล้างสถานะทุกๆอย่างได้นะครับผม จะ heal นะครับผม เพิ่มขึ้นประมาณ 623 นะฮะ ซึ่งถือว่าน้อยนะครับผมก็ไม่ได้ถึงแม้จะ heal แต่ก็ไม่ได้ heal เลือดเยอะมากนะครับ แล้วก็ Passive Skill นะครับผม skill ติดตัว Swap in Stunning Strike นะครับผม skill นี้นะครับผม จะทำงานนะก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ไม่ใช่สิ คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปลี่ยนตัวเป็นไอนิโอซอรัสนะครับผม ไอนิโอซอรัสเนี่ยจะโจมตีนะครับผม บวกกับอะไรวะ ทะลุเกราะด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมติด stun ด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม ก็ skill มีแค่นี้เนาะ แล้วก็มาดูกันที่ possible hybrid นะครับผม ไอนีโอซอรัสนะครับผมสามารถ fuse hybrid นะครับผมได้นะนั่นก็คือไอเนียซูคัสนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงมันตอนนี้นะ แล้วก็มาดูวิธีการเล่นกันบ้างดีกว่านะครับผม ไปเลย เอาล่ะต่อไปเรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่านะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เราอย่าเพิ่งเลือกไอนีโอซอรัสตอนนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวอื่นก่อน ก็เลือกสติกกิมล็อกไปแล้วกันนะครับ ตัวข้างส่งทาโบซอรัสมานะครับ โอเคก็ อย่างแรกนะครับ เราต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเลือดเหลือน้อยให้ได้ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> โทษ โอ้ลืมบอกไปนะครับผมว่าไอ้ skill ติดตัวนะครับผมของไอนีโอซอรัสเนี่ย คือสำหรับพวก ตระกูลมีเขานะผมจะมีทุกตัวเลยนะครับ อย่างไอตัวไทรเซราทอปที่ผมไม่ได้ตั้งใจรีวิวเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เรายังไม่พูดถึงมันตอนนี้เนาะ โอเคนะฮะ ใช้ skill 2ไปก่อน ฝ่ายตรงข้ามนะอีกูโนดอน passive skill นะครับผมสำหรับพวกตระกูลมีเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดเปลี่ยนตัวมานะครับ นี่นะครับผม ไอนีโอซอรัสนะครับผมจะโจมตีอัตโนมัติเลยนะครับ และมีโอกาสที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด stun ด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ นี่ อีกูโนดอนนี่ถึงกับมือเลยทีเดียวนะครับ โอเค ใช้ skill แรกไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า damage ค่อนข้างเบานะครับ ทำอะไรใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้สู้กับพวกแบบว่า พวกตัว แบบยังไง โจมตีหนักๆตีหนักๆเนี่ย อย่างพวกใส่พวกไดโนเสาร์เจาะเกราะเนี่ย คือ ไอนีโอเนี่ยแทบจะทำอะไรเขาไม่ค่อยได้เลยนะครับ โอเค ฝั่งนู้นใช้ Emergency Heal นะครับ โอเคนะจะพึ่ง ถ้าเอาตามความจริงแล้วเนี่ยไอเนโอซอรัสจะมีแค่ท่าโจมตีแค่ท่าเดียวนะครับ ส่วน skill 2นี่เอาไว้ใช้แค่ heal อย่างเดียวนะครับ นี่นะผมแต่ว่ามันก็ heal เยอะอยู่นะ พอใช้ได้อะแต่ว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพิ่มขึ้น 623 เองนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ งั้นเราก็ปิดฉากเลยดีกว่านะครับ ไป เอาเขาฮิวอะ ตีต่อเนื่องนะครับ จบ โอเคนะครับผมก็ จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสรุปนะครับผมไอนิโอซอรัสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะ1ใน3ไดโนเสาร์ที่ให้เราเลือกนะตอน ต้นเกมนะครับ ซึ่งก็เป็นไดโนเสาร์ประเภทแท้งนะผมค่อนข้างดีในตอนช่วงต้นเกมนะตอนช่วงเล่นใหม่ๆนะครับผม แต่หลังๆนี่ คนส่วนใหญ่ก็เอาไอนิโอซอรัสครับผมไป fuse hybrid ไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมเลเวลที่ผมอัพก็มาถึงแค่8เองนะครับผม ข้อดีนะครับผมไอนิโอซอรัสนะครับผม เป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะ ฮิลได้นะครับผมแล้วก็ สามารถเอาไปสู้กับพวก สายไดโนเสาร์สาย cunning นะหรือว่าพวก ทำให้ติดสถานะลด damage นั่นเองนะครับ ก็นั่นเนาะ ส่วนข้อเสียนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับผมว่าไอนิโอซอรัสครับผมถึงแม้ว่าเลือดมันจะเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไปสู้กับพวกไดโนเสาร์ที่ damage แรงๆโจมตีแรงๆนะครับผม damage หนักๆเนี่ยอย่างเช่นพวกแบบพวก T-Rex พวกอโลหรือทาโบอะไรประมาณนี้นะครับ มันแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็อย่างว่าเนาะยังเป็น common ด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าไอนิโอซอรัสของเรานะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณให้อยากผมรีวิวตัวไหนนะครับก็สามารถบอกมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ